สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้ง่ายมากๆเลยนะคะก็จะช่วยในเรื่องทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระได้ด้วยนะคะช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยกระชับรูขุมขนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะโอเคค่ะเข้ามาแล้วฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะนี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้ผงขมิ้นนะคะใครไม่มีผงขมิ้นมีผงพอกหน้าตัวอื่นๆก็สามารถใช้แทนกันได้เลยนะคะในส่วนของผงขมิ้นก็จะไปฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะก็จะช่วยรักษาแผลที่เกิดจากสิวให้หายเร็วนะคะช่วยให้ผิวของเราขาวนวลเนียนกระจ่างใสนะคะเราจะใช้ผงขมิ้นอยู่ที่ครึ่งช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะเราจะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะใครไม่มีก็ baby oil จอห์นสันน้ำมันมะกอกสามารถใช้แทนกันได้เลยนะคะในส่วนของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็จะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยกระชับรูขุมขนช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะเราจะใช้น้ำมะนาวนะคะใครที่แพ้มะนาวหรือใครมีน้ำส้มสดหรือน้ำมะเขือเทศสามารถใช้แทนกันได้เลยนะคะหรือน้ำสับปะรดนะคะในส่วนของน้ำมะนาวก็จะมีกรด เอ เอช เอ ก็จะมีวิตามินซีที่สูงมากๆเลยนะคะก็จะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้น้ำมะนาวอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ สูตรนี้หน้าขาวไวมากเลยนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใช้น้ำผึ้งนะคะในส่วนของน้ำผึ้งก็จะไปฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะจะช่วยรักษาแผลที่เกิดจากสิวให้หายเร็วนะคะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้น้ำผึ้งอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้แนะนำให้ทำก่อนนอนนะคะเพราะว่าเขาเป็นขมิ้นแล้วก็เราก็ใส่น้ำมะนาวนะคะแนะนำให้ทำก่อนนอนนะคะเพราะว่าน้ำมะนาวก็จะไวต่อแสงก็จะทำให้เราเป็นฝ้านะคะ ใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งเลยนะคะ นี่เลยนะคะใครจะใช้หลังช้อนหรือจะใช้แปรงหรือจะใช้มือได้เลยนะคะสูตรนี้นะคะ ใช้แปรงก็จะค่อนข้างหนืดนะคะ เพราะว่าเขามีน้ำผึ้งนะคะ ใช้มือกับหลังช้อนจะเหมาะที่สุดนะคะ นี่เลยนะคะ ให้พอกให้หนาๆเลยเลยนะคะ พอกก่อนนอนนะคะ ถ้าใครไม่ใส่น้ำมะนาวก็สามารถทำได้แม้กระทั่งตอนเช้าเลยนะคะ อยู่บ้านนะคะ หน้าก็จะออกจะเหลืองหน่อยแบบนี้นะคะ แต่ว่าเราก็ล้างออกนะคะ ให้เราพอกทิ้งไว้แบบนี้ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้ดูนะคะ ใครอยากมีผิวที่สวยผิวที่สดใสห่างไกลริ้วรอยนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ